เดี๋ยวค่ะพี่ทิ้งไม่ได้นะคะ
อ้าวทำไมถึงทิ้งไม่ได้ล่ะครับ
ทิ้งไม่ได้ค่ะ พี่ทราบไหมคะว่าถังขยะเนี้ยคือถังขยะติดเชื้อ เอาไว้สำหรับทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วเท่านั้นค่ะ
อ้าวถ้าผมทิ้งแล้วจะมีผลอะไรไหมครับ
มีผลเสียต่อคณะเราแน่นอนค่ะพี่ พี่ทราบไหมคะ ขยะทั่วไปรวมกับขยะติดเชื้อทำให้คณะของเราต้องมีค่าใช้จ่ายในการกำจัดเพิ่มขึ้นนะคะ
ตามประกาศข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่อง ค่าธรรมเนียมการให้บริการในการจัดการสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอย ตามกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุข ค่าธรรมเนียมในการจัดการขยะติดเชื้อ กิโลกรัมละ สิบสาม บาท หากเราทิ้งขยะอื่นๆ ปะปนกับขยะติดเชื้อ ทำให้คณะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น ซึ่งคณะเตรียมถังขยะติดเชื้อสำหรับทิ้งหน้ากากอนามัยไว้บริเวณชั้นหนึ่งของทุกอาคารค่ะ
พี่คะเรามาร่วมกันลดค่าใช้จ่ายของคณะกันนะคะพี่ ด้วยการไม่ทิ้งขยะทั่วไปลงในถังขยะติดเชื้อ ซึ่งไว้สำหรับทิ้งหน้ากากอนามัยเท่านั้นค่ะ ช่วยกันทำง่ายๆใกล้ตัวคุณ คุณก็ทำได้ค่ะ เย้